โรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้เสด็จขึ้นพระวิหารพระร่วงโรจนฤทธิ์ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระร่วงโรจนฤทธิ์และพระพุทธรูปปางประสูติ จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระสรีรางคารพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีและสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี แล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระป่าเลไล จากนั้นเสด็จขึ้นพระวิหารหลวงทิศตะวันออกทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหาวชิระมารวิชัยพระพุทธรูปประจำพระวิหารหลวงทิศตะวันออกแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมพระบรมสารีริกธาตุณองค์พระปฐมเจดีย์ทรงโปรยดอกไม้บนพระแท่นปฐมเทศนาทรงพระสุรายทรงเจิมระฆังสามใบ ต่อจากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินตามลำดับ วัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารสังกัดมหานิกายสันนิษฐานว่าเมื่อแรกเริ่มก่อนจะเป็นพระอารามได้มีการก่อสร้างเป็นพระสถูปขึ้นมีลักษณะรูปทรงแบบบาทคว่ำเช่นเดียวกับพระสถูปสารจีที่ประเทศอินเดียเพื่อเป็นปูชนียสถานในการประกาศพุทธศาสนาครั้งแรกในดินแดนสุวรรณภูมิราวพุทธศตวรรษที่สามสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชภายในได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุภายหลังได้มีการปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมให้มียอดเป็นแบบพระปรางจากเจ้านายบางพระองค์ในสมัยโบราณและออกนามว่าพระถมเจดีย์ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเมื่อครั้งทรงผนวดเป็นพระภิกษุทรงออกธุดงค์จาริกไปทรงนมัสการพระเจดีย์แห่งนี้พร้อมกับมีพระบรมราชวินิจฉัยถึงความเก่าแก่และความเป็นมาที่น่าสนใจ หลังจากทรงขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สี่แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระเจดีย์องค์ใหญ่ลักษณะทรงระฆังคว่ำครอบพระเจดีย์องค์เดิมมีขนาดความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรพร้อมกับสร้างวิหารคดและระเบียงโดยรอบ แล้วพระราชทานนามใหม่ว่าพระปฐมเจดีย์แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จก็เสด็จสวรรคต จากนั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์สร้างหอระฆังและประดับกระเบื้องจนแล้วสำเร็จ ซึ่งในรัชกาลต่อมาทรงมีพระบรมราชูปถัมภ์ในการบูรณปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนมีความสมบูรณ์งดงามทั้งพระอาราม ปัจจุบันมีการกำหนดให้วันขึ้น สิบสอง ค่ำถึงแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นงานเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์ประจำปีวัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารมีพระพรหมเวทีสุเทพพุทธธรรมโมเป็นเจ้าอาวาส ก่อนเสด็จกลับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมากูลสิริวิบูลราชกุมารทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่และราษฎรจากต่างจังหวัดที่เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จเพื่อชื่นชมพระบารมีเป็นจำนวนมาก